โอเค
อันนี้คือเป็นที่มาของคำว่าหยุมหัวใช่ไหมคะ
ขยุ่ม
หยุมหัวออกไปอย่างนี้นี่เอง อ๋อ
อะไรนะครับ อ๋อใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าเราไม่มี
ไปเรียนตัดใช่ไหม
อาจารย์คะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโฟมแบบนี้เรามีแต่น้ำแล้วก็เอาไปนอนที่เตียงแล้วก็ชโลมใช่ไหม
ได้ได้ได้
อยากหยุมหัว
ไม่ยอมตัด
ก็ซื้อเครื่องตีโฟมสิ
เขาก็ตัดสวย
อ๋อ
ซื้อเครื่องตี ไม่ใช่มันมีเครื่องมันเนี่ยมันมีเครื่องอะไรนะอาจารย์เครื่องตีโฟม
ฟองน้ำก็ได้สมัยก่อนอะ ฟองน้ำอะ
เอาสเปรย์ได้ไหม ป๊อกกี้ได้ไหมคะ
มันจะไม่เป็นฟองไงฟองน้ำไง
อ๋อ แล้วอ๋อมันจะเป็นต้องมีฟองใช่ไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ใช่ไหมเออบางทีเราก็ใช้น้
ดีไงที่เนี่ยนุ่มๆอย่างเงี้ย
มีฟองคือมันไม่ไหล
ำนั่นแหละก็คือถ้าเกิดเราไม่มีฟองอะไรเงี้ยใช้น้ำยาน้ำแบบน้ำยาโกรกธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ
หนูก็ใช้ป๊อกกี้ฉีดแบบ
ใช้นั่นก็ได้สกอตไบรท์
ใช่